มันมีร่องของมันอยู่
ไม่ไม่ไม่ดูมันต้องเป็นแบบนี้ arrow อะแต่ว่ามัน
ใช่ เอ้ยใส่อันหนึ่ง เฮ้ย ต้องใส่อีกอันหนึ่ง
ใส่อีกอันนึงอย่าเพิ่งหมุน
นี่ไง หล่นมากี่อันเมื่อกี้มันหล่นมากี่อัน
เนี่ยมันต้อง สอง
แล้วตกลงเอานี้นะ
เอา make sure
เอาอ่าน อย่าเพิ่งหมุน
เห็นได้
อ่าหมุน
อ๋อได้แล้ว
แทนแทนแท น
Iron Man
ไอรอนแมน
เย้ อืมได้ Iron Man